ครับมีความเสียหายจำนวนมากก็คือมีผู้เสียหายเนี่ยณขณะนี้นะครับมีผู้เสียหายประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับความเสียหายประมาณมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยท่านอธิบดีก็กำชับแล้วก็เร่งรัดแล้วก็ติดตามเนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องเวลาเพราะผู้ต้องหาในขณะนี้นะครับถูกจับกุมได้ สิบสาม รายจากที่ศาลท่านออกหมายจับให้ สิบหก รายหลบหนีอยู่สามรายนะครับดังนั้นเรามีเวลา ที่จำกัดนะครับเราต้องทำงานด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็รอบคอบและให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับจริงๆแล้วจากเบาะแสเราทราบแล้วนะครับแต่ต้องขอเก็บเป็นนะครับความลับนะครับในสำนวนเนื่องจากว่าจะมีผลต่อรูปคดีนะครับเพราะว่า มันสำคัญนะครับว่าผู้ต้องหาอยู่ที่ไหนหรือไปปรากฏตัวที่ใดนะครับมันก็จะมีผลนะครับในการติดตามหมอบุญนะครับอีกสองรายนี้จะเป็นโบรกเกอร์โบรกเกอร์และโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ก็ครับผู้ร่วมกระทำผิดครับเนื่องจากคดีนี้